สถานการณ์บ้านเมืองเราณตอนนี้ เหมือนกับเกร็ดประวัติศาสตร์ที่เขาได้เก็บมา บรรยายในเหยื่อสงครามแม่ลูกผู้รอดชีวิตจากระเบิดปรมาณู ของสหรัฐในฮิโรชิมาภาพถ่ายเมื่อวันที่สิบสิงหาคมหนึ่งเก้าสี่ห้าในฮิโรชิมาหลังสหรัฐได้ทิ้งระเบิดปรมาณูไอ้หนูน้อย Little Boy ได้สี่วันในภาพของแม่ลูกอ่อนที่กำลังให้นมทารกซึ่งก็เต็มไปด้วยบาดแผลไหม้บริเวณแขนและก็ศีรษะ นี่บ่งบอกได้ย้อนถึงอดีตได้อย่างชัดว่าสังคมไม่ว่าจะอยู่ในยุคส่วนไหนของโลกถ้ายังอยู่ในรูปแบบของการดิ้นรนเพื่อที่จะยังอยู่ให้ชีวิตให้ พรรคการเมืองหรือว่าให้ใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยังรอด นั่นคือว่าเรากำลังทำสงครามกันบนโลกใบเดียวกันนี้ เพื่อให้วิถีชีวิตและการเป็นอยู่นั้น รอดอีกฝ่ายอาจจะเป็นผู้ชนะ และนี่ก็เป็นการสะท้อนย้อนให้เห็นถึงยุคในการทำระเบิดปรมาณูเพื่อให้สังคมในช่วงนั้นผ่านวิกฤตการณ์อันน่าสะพรึงกลัวกับเหตุการณ์ปัจจุบัน ไม่ว่าจะฝ่ายไหนก็แล้วแต่ที่ได้รับชัยชนะอีกฝ่ายก็ต้องได้รับการพ่ายแพ้เป็นเรื่องปกติธรรมดาที่ใครได้กระทำกรรมต่างกรรมต่างวาระไป ก็ย่อมได้รับผลสนองย้อนกลับไปตามที่ตนเองได้กระทำเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นใครหน้าไหนจะดีเลวปานใด ต้องมีสิ่งที่จะเป็นตัว ชั่งน้ำหนัก ให้เป็นไปตามระบอบและวิถีของสังคมบ้านเราเมืองเรา อย่าไปกุรีกุจอหรือมองเห็นบ้านอื่นเมืองอื่นดีกว่าบ้านเราเลย ศาลตัดสินอย่างไรดีอย่างไรชั่วอย่างไรก็ให้รักไปตามนั้นก็เท่านั้นเอง